ครับผมเนี่ยครับบ้านบ่าวปุ๋ยนะครับไฟไหม้ม้างลงแล้วครับ คนอีสานนะครับมาถ่ายนะครับ
เบิ่งกันนะ
กอง
เอาเฮ็ดหยังได้
ม้างหมู่บ้านนี่ครับบ่ได้มาถ่ายครับฝนก็ตกหมู่บ้านนี่ เออม้างเฮ็ดใหม่เบิดเลยครับ ทุบออกเบิดเลย เฮ็ด
ทุบเสาแล้วพี่อา
เฮ็ดเป็นหลังเดียวบ่าวสงกรานต์มา ม้างซอยบ่ครับมื้อนี้
ครับผม
อืมครับครับครับ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อนเพื่อนมนุษย์จ้ะ
จ้า จ้า แม่นอยู่ดอกพี่อันมนุษย์ <laughs> นี่ครับเอาลงเบิดเลย
มนุษย์เด้บ่แม่นหมานนุษย์เด้
บ่ <laughs> เอาลงเบิดครับนี่ครับมา
อืมช่วยเหลือกันทุกคน
ช่วยเหลือกันครับ
เดี๋ยวหามบัดทีนี้เดี๋ยวเอาเงินมาเพิ่นก่อนก็ได้เพื่อนเราอยากหามเสาช่วยกัน
อืม พอดีตอนนี้ แฟนคลับจากไทยและต่างประเทศแล้วครับ ที่ บริจาคร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้ก็ได้ยอด เจ็ดพัน บาทแล้วครับผม เอ่อ ที่ผมจะมอบ นี่ นี่ครับบ่าวปุ๋ย
ว่าอยากลงเพจบ่บักชี
<laughs> อันนี้ก็เพิ่นไปบวชให้
ลง YouTube พู้นแหล้วทั่วโลก
ลงยูทูบ
<coughs> บวช <coughs> บวชจูงเรียบร้อยแล้วมาไฟไหม้เฮียนเจ้าของครับ <laughs> ไปเผา
โทษทีมงานมาที่นี่
ไปเผา จบเรียบร้อย น้ำมือแรกมากกับมือใหม่อีกมือหนึ่งเนาะ
เหลือ
เออไปป่ามือวันเสาร์บ่
ก็สิมีมือหนึงมือเดียวกันนั่นแหละเท้าแม่น
มือเดียวกันบ่
มือเดียวกัน
กลางเว้น
อ๋อ
เลย
วันอาทิตย์เราย้ายไฟกลางคืนมันก็ไฟใหม่
แม่ใหญ่ไปเออ แม่ใหญ่ไปป่ามือวันอาทิตย์นะครับมือเดียวกัน
เออคืนวันอาทิตย์ก็ไฟใหม่เลย
นี่ พ่อกับแม่ของบ่าวปุ๋ยครับ
มอบ
เป็นสมัครส่วน
ตุ้มหามซัวบ่นั่นที่นั่น
สมัครส่วนหามเสาตัว
อืม รักชั่วหามเฮียงก็นี่ครับ
โอ้เสียเบี้ยด้วย
เอากับว่ากันเอากัน
เอานำกันตัว
เพิ่นรับรถ
เดชา
อืม นี่ครับตอนนี้ก็ ผมก็ ผู้เอ่อ ทั้งทั้งต่างประเทศแหล้วครับแฟนคลับที่ ซอยบ้านบ่าวปุ๋ยตอนนี้ได้ เจ็ดพัน แล้วครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเต้าเบิดสุผู้สุคน
อวยพรให้เพิ่นแหน่ผู้เขาเจ้าส่งมาให้
อืม
ให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเด้อล่ะเด้อให้โชคให้หมานเบิดสู่อันสู่แนวขอบคุณหลายๆเบิดสุคนเบิด
อืม ครับ
โอ้
ทีมงานนั่นล่ะทีมงานหมู่เจ้านั่นล่ะเอา
ครับ
ครับสมปรารถนานะแม่ครับสาธุอนุโมทนา
เออ เอาสาธุเอาเออ
ครับครับครับ
ครับ
ซอยบ่าว
โชคๆกันหวาน
เอาขอบคุณ
ปุ๋ยครับ
ไปเนาะ
หลายๆขอบใจขอบใจขอบคุณเอ
ก็สิมีมาเรื่อยๆอยู่ครับแต่แต่เอามามอบให้ก่อนยามเพื่ออยาก
ออาจารย์
ครับผม
ไปซื้อเสื้อผ้าเพราะว่าเสื้อผ้าบ่มี
บ่มีแล้วเหลือแต่หำไอ้เปล่าปุ๋ยนั่นก็เหลือแต่หำค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเอาใบตองกรุงมาปิดหน้าปิดหลังโงนปลายมันแล่นนำหมู่นี่ให้ไล่แสไล่
ใหม่เบิดเลย เออ
เอาเอา
เออ
ตีมันเลย
ขอบใจหลายๆลูกขอบใจหลายๆ
อย่างก็ อย่างกับมนุษย์หินวิตโตน
ให้เจริญเจริญเบิดทีมงานเด้อ
ครับ
อืมเอาไว้พรไป
อืม อืม
อันนี้บ่รู้ใจ เออนี่แหละลูกชาย
ครับ
กระมูเพิ่น
แม่นเนาะ
มีได้เขียนแล้ว
เดี๋ยวมามอบให้ก่อนครับสิมีมาเรื่อยๆอีกอยู่ครับ
เดี๋ยวไปบ้างไหม
ครับ
พูดแล้ว
เพิ่นก็บ่มีค่าอันนี้นะเรียกช่วยเพิ่นก่อน
ว่าอยากให้ อยากให้
บริจาคเขาวัดแล้วเสาซุ้มนี่
อืม
บริจาคกับวัดอยู่บ่ถ้า ทางลงหักเบิดเพราะว่าคือบ่ค่อยหักลงแน่หรอก
ครับหมากลงเฮ็ดใหม่เบิดเลยครับ มาเอาแล้วบริจาคเลยมาเสา อืม ไป
หามเสาเฮ้ยไปที่นี่เพื่อนมาแม่ตัวบ่มักซัวบ่
หามเสา โอ้ยเฮามักดีเพื่อน
เฮาซื้อแต่รถดีเด้อกับคันเนาะเฮาบ่มักซัวเด้
<laughs> ฮะ เอาบริจาคเบิดบ่บริจาคไปไสได้ไปวัดบ่
โอ้ย
คือของห้างบ่สังกะสี
สักแล้วอันนี้ก็เบิ่งสภาพนะ
อ๋อ มา อืม
มีแต่เพิ่นให้ลงหม้อว่าเดี๋ยวสังกะสีสองสามแผ่นดอกว่าซั่น
โอ้มันสิไปเฮ็ดคอกงัวนั่นบ่อืม โครงการพันล้าน
ไม่ก็เอาไป
อืม
ครับเอาไปพุ่นก็ได้แล้วแต่
อืม
ตอน มันแค่ของว่าคือมันบ่กล้าล้มทับหรอกเด้
อืม
เพื่ออนาคต
ก็ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อที่บริจาคช่วยบ่าวปุ๋ยก็ได้แฟนคลับทุกคนครับที่
มาที่ใส่พลังช่วยกันให้หุยเล่หุยไปที่นี่
อืม
หามเสา
อืม ครับ ขุดม้างลงเบิด
อืม
โอ้โอ้เพิ่นค้ำอันนั้นไว้
ไว้มันสิหนาแล้วค่ะ
อืม ไป
มามามากันมา บ่นักหรอกต้นน้อยอยู่
อืม
สายตีรถ
มึงแต่ว่ามันสิเตะอันนี้เท่าไหร่นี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 ่
อืม
ขั้นนี่ย่างย่าง
ครับ
โอ้
มานี่
แล้วเอ็ดได้นะนี่มัน
ขอไว้แท้นี่
เป็นพระยักษ์ไปแต่ได้มาพิงเองก็ได้นั่น เออ
ได้นึงเอาเลย
ว้าย
เด็ดบอกเลย
ไปซื้อด่าแล้วบอก
ไปแล้วมั้ง
ว้าย มันตายยะอยู่ได้พยักมันสี่ปีห้าปีมันกินได้
โอ้เฒ่าแก้วม่วงก็มาซอยครับอืมนี่
ใส่พระเอกคือบอกของกอง
โอ้พระเอก อืม เป็นหยังคือเว้าจั่งซั้นรักชั่วติ <laughs> ชั่วทุกถามซะ
รักดีหามจั่ว
เออ
รักชั่วหามเสาพี่อาร์
<laughs> บ่
เนี่ยรักดีเลยหามจุดเสา
อืม
บ่ทั้งเสาทั้งซัว ภูมิกัน ขนาด อย่าปล่อยทับมือกันเด้อ นั่นว่าล่ะ
เออ
สีมันเก่งได้ขึ้นไม้เด้อสี ขึ้นห้านไม้วัดมือก็ได้ย่านแต่มดแดงห้างเดียวเพิ่นนี่
ไม่ยี่สิบแปดต้นนอนหันมือเดียวเนาะ
เฮ็ดเป็นหลังต่ำครับประเทศนี้
ม่วงหน่อยกันนะเฮ้ยโอ้ยบ่เหลือเยอะเลยเพื่อน
ผมบอกม่วงสุกกับต้นเพื่อน
ว่าโอ้ยมันสุกมีโตไว้
อืม
แสดงว่ามันลวก
อืม ความความแรงของไฟครับผม แล้วผมม่วงสุกแทนบ่ <laughs> อย่างครับนั่ง เฮ็ดไม้ได้ ดีแล้วคนมาเป็นหยังครับไฟใหม่ก็เลย
บ่เที่ยงเลยต้นน้อยพูดเอาซุ่ม
อืม
บัวไง
เบ้ย
แม่ว่าลงไงดิมันเที่ยง
ใช่พลังภายในอุลตร้าแมน
ก็
เออพอดีเจอกับไซเลมูน
อืม
มักแล้ว
ครับ
น้องจะขอคากัน
อืม ว่าลื้อออก อืม
นี่สภาพศพเอาเหยาะอยู่
อืม
อืมคันแม่นลงมาดิเขายันบ่เหลืออยู่ห้าง
อยู่ก็ดีแล้วต้องมางลงหรอกเดี๋ยวจะพังทับคนครับผู้คน
ลองของไงมาเป็นไง
อืม
ลองของไงมา
โอ้ของไง
เพื่อนเบิ่งของไงว่าของยาวกัน มันต้องขางไว้ที่คนเยอะระวังกันเดี๋ยวเบิ่งสภาพนี่คันเสาหางสิอย่าไปอยู่ใกล้เด้อ
มันเป็นหยัง
ใส่ขาแล้วอีพอ
โอ้ยำยกเหรอ อืม
ยามยามยกขึ้นน่ะมันเอวสิหักแล้วเอวบ่พอมันจะเอาตีนโป
อืม โอ้ เป็นแบบนั้นใช่ไหม <laughs> มันเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมอืม
เอาเสาของไงอันของหน่อยค่อยขยับไป
อืม
เออมีหมูเลยเว้ย
ปรับ
ก็ยังว่าไม่เดี๋ยวมันทีนี้
พื้นที่
อ้างเอาโลดตอนของง่ายนะ
มันต้องสลับหัวกันเด้ มันจังเงียนเทิร์นกันเลย แต่น้องสั่งมันผีโลนใส่ห้าเล็กหน่อยที่เรียนโลนใส่กันเด้มันต้องสลับกันเด้
หน่อยบ่มาดอกย่านไฟ
ย้านไฟเหรอ
โอ้มันยันฮ้อน
อืม <laughs>
เอาซ้ำกันไว้กันอีกต้นนี้วะ
หน่อย
ต้นน้อยไปก่อนอันนี้มันซ้ำกันกันจังต้นใหญ่เลี้ยงทางเอา
เอาไม่ได้ สร้างไง
เพราะยังว่าสลับกันมันสิได้ ผู้เดียวเด้อมันทับมือเด้อ แม่เอาพวกซ้ำกันเอานะอันนี้มันเสาสูงเงินบ่
เขาก็ว่างเลยบอกให้อยู่เด้อ
อะไรมันก็หาบ่เสร็จ
บ่ให้บอกเว้ย
โอ้ ยังทำไมกำลัง
ไป ไป
นักพูดเขาเป็นพระป้ามาได้ล่ะครับเอา บ้านเกิดบ้านเลย ผมแม่นบ่ทั้งอันทำลานครับเลย
ไม่ตอนที่สองนี่ได้ครับกระสูบ่ดีนะวะ
เท่านั้น แล้วจะละ
ไปหาไว้เขาได้ไหม
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้น้องเพิ่ม
ทางไป
เพื่อพ่อป้าเขาเอาซ่องไปนะ
บางรถเออ
หาไม่เพื่อนไม่แหงหนาแม่ไม่กี่ไรแม่ทั้งหลัง เด็ก
เด้ ไม้ท่อน
โอ้เราก็เก่ง
ท่อนนี่เด้
โกนพวกเยอะ มันโกนพวกเนาะ มันปวดขี้
เดี๋ยวบ่ใครก็ไม้แห้งกันอยู่บ่
ซุ่มใส่ประโยชน์บ่ได้ พูดถึงได้ ย่ามก็เกียรถมเลย
อืม
ทางแรงนะ
ไผก็บ่อยากให้มันเกิดหรอกครับ แล้วก็บ่ ดีแล้วเอาไปบริจาค ให้วัดเบิดโลดพวกเสานี่ครับ ถ้วย รวมชามบ่เหลือหยังจักอันจักอย่างครับ เหลือแต่ ชุดคาคิงล่ะครับ ผ้าไหมสิ้นไหมก็ไหม้เบิด เหลือแต่ชุดคาคิงก็เลย เอามามอบก่อนครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากไปซื้อเสื้อผ้าซื้อหยัง ซื้อ อยู่เพราะว่าก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่ แฟนคลับที่มีน้ำใจช่วยเหลือร่วมด้วยช่วยกันนะครับเด้อ ที่ ผมก็บ่ได้ ออก เว้าออก สื่อเด้อครับเด้อ แล้วก็ ก็ขอบคุณหลายๆคือคือเก่าครับ ไหม้เบิด
ตาบอดเลยรู้กินเลย รู้ว่าเราจะเสียตาย้อนครับปูอยู่วัดแล้ว
ต่อใหม่แล้ว ไฟ ต่อใหม่แล้วแม่นบ่ไฟฟ้า บ่อันตอนไฟน้ำเต้นนะ ย่อไป แล้วครับ พักอยู่พุ่นแล้วครับ บ่าวปุ๋ยก็พอดีเป็นเฮียนนั่น หน้าเพิ่น พอดีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดห้องบ้านเช่านะครับพอดีมีไผอยู่ก็เลย ไปพักอยู่พุ่นแล้วครับ ก็ดีเนี่ยมีบ่อนพักอยู่ ช่วงหน้าฝน ครับพายุก็เข้าฝนตก เอาแต่เช้าครับ
ผู้นี้เพิ่นมาจาก
จากไส
จังหวัดสุรินทร์ยินข่าวว่าเฮียลมเฮียลมเฮียหยังเพิ่นมีหน้าที่
โอ้จิตจิตอาสามาเล่นบ่ครับ ตั้งใจมาเล่นบ่ <laughs> แสดงว่านี่เงินบ่มีก็ขายข้าวมาเล่นบ่ครับ <laughs> ขายข้าวค่ารถมาเล่นบ่
จิตอาสานะ
เออ <laughs>
แต่เก่าเพิ่นเป็นตัดดอกเห็ดอยู่กรุงเทพ
อืม อันประวัติ
มันเป็นมืออาชีพเลยที่เอาตาแรกเอาอย่างเดียว
โอ้ใหญ่โอ้ยบ่เหงาหย่องกันเลยเรา
พริกที่บ่ย่อย
แตกก็ว่า
บ่แตกแล้วขวัญบ่ใหญ่ ขนาดขวัญ โว้ยพี่พี่
จับดีอันนี้นะ
มันต้องย่างหนา
อย่าละ เอาถ้าไม่เอาไปเลย
พริกจักหน่อยเอา
พริกกับพริกเนาะ พริกบ่ยากเลยพริก เอาหนึ่งสอง อีก
ปรับสภาพที่เรียบร้อยแล้วก็จั่ง
ว่างวงถึงมันนี่บัด
ซื้อของซื้อหยังมา นี่นะครับ
อืมเพิ่นนั่นละ
โอ้โห โอ้โห
นั่น ตีแม่บานนี่เยี่ยมนั่นตีลงไปทำไม
แก้ก่อน
กูออกรถเนาะ
บ่
นั่น
ทำลายแหม
ผู้บ่บอกว่าสันนั่นนะเฮียสัตว์ออก
คือ
ฮอดไทยแล้วหมู
บ่าวสงกรานต์นี่ชอบทำลายแต่แนวอื่นบ่ครับ บ่บ่ทำลายปูนบ่ เออ แล้วบริหารแต่อันเดียวเนาะ
กายภาพบำบัด
บ่อิหยังก็ไปนั่งทางขาติ
ซ้อมไว้เพียซ้อมไว้ ก่อนที่แข่งคือนักกีฬาลองวอร์มซะก่อนเฮ้ย
บ่
พริกพริกอีกแล้วพริกวันนี่
พากันอั่นบริหารก่อนเอิ้นอิหยังก็ ก่อนสิลงแข่งลงซ้อมต้องซ้อมไว้ก่อนครับ
อัน อันนี้โมเมนต์โมเมนต์แห้งย้อนค้อนเด้นี่แห้งย้อนแว่นตา แว่นตาที่เซอร์เนาะ
ซื้อมาจากร้านใดเฮ้ยข้อยใส่น้ำแน่เป็นหยัง
เส้นกงเส้นกง
เสียงกงว่ะ
โอ้เซียงกงครับ
เส้นเอาพร้อม
อืม
โอ้ยบ่ได้ซื้อตัวนี้ขนาดเส้น
แว่นตา
ไม่บอกเลยนะห้าสิบบาท
ยังซ้ำนี่ซื้อซื้อซ้ำใดเวียด
อืม
กันกันแสงเลเซอร์เนาะ
<chuckles>
โอ้ยบ่คนเบิ่งหนังอันมนุษย์ต่างดาวเกินไปบ่
<chuckles> บ้านไปกินปลาแล้วบ้าน
เดี๋ยว
โอ้ปลาถือคักเด้อ
ว่านนี่
อืม แต่ดุ้งน้อยกับบาทละสิบละเศร้าอยู่เด้ สะดุ้ง
คือว่าน้ำบ่หลาย
สะดุ้งใหญ่
ฮะ
บาทละโลอยู่
คือว่าน้ำบ่หลาย
ยกขึ้น เอาหลายก็ไหลเด้มันเป็นหาวๆมันขึ้นอยู่เด้
ว่าแค่น้อยเอาบ่เฮียบ่ซะ
แล้ว
อันนี้เทิงหาดบ่เฮียดอกว่านอกจากเขาสิอยู่ลง
เออ
ว่าสิลงไปเบิ่งอยู่เด้บ่ได้ไปช่วย
พุ่มก็ไปแต่เช้าเด้มื้อนี้น่ะไปหาอยู่ ซ้ำเที่ยวปิ้งอีก
แต่ลุงใหญ่เขาบ่ให้ตึกมื้อนี่
แม่น
นอกจากยามมื้อคืน
เช้า พอดีแม่นได้สองร้อยกว่าโลบ่
ตึกข้าวนึงว่าซั่น
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสิร์ช ขอร้องให้ตีน้ำจักบาท
<laughs> ไปสิฮับเลย
บ่เดี๋ยวห้าม
เอาบ่เอา เอา
นั่นดิ
โอ้จับนี่แหม
เออนั่นดิ
นั่นดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มาซอยทั้งหลังสิไหม ไปก็ได้เดี๋ยว
โอ้เพิ่น โมเมนธรรมดาเด้อเพิ่นมาบำเพ็ญ <laughs> จิตอาสาเฮ็ดเฮ็ดงานนำกันตลอด สู้งานเด้อนี่เด้อแต่เก่าเพิ่นบ่เคยออก
เป็นพ่อพึ่งเบิด
เออเอ็นข้อพึ่งผู้วื้อผู้วื้อเลย โอ้ซอยเหลียกันดีเนาะบ้านเฮาก็ได้ โอ้โหโอ้โห ผู้ ผู้ผู้เล่าใส่แว่นอยู่เทิงหน้าผากก็มาแต่หนองแซงหมู่หาพุ่นเด้อน่ะบ่แม่นธรรมดาเด้อ จิตจิตอาสา
มันแว่นตานั่นแว่นหน้าผากนั่น
บ่ ครับมันมาแต่หมู่หาสำราญใต้นี่นะครับ อันผู้อ้วนก็มาจากสกลนครพุ่นเด้อนี่มาเป็นประธานอยู่นี่
โอ้ได้ตากล้องดีครับ ได้ตากล้องยากดีเลยเอาถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ผู้เสียการเฮิมก็ซื้อว่าสีนั่นโสดเดียวนี่โสด <laughs> บ่ทันมีเมียอยู่ <laughs> ก็มีลูกอยู่สองคน
บอกว่ายาวตาย
จิตอาสา
มามามา
อาชีพหลักคือห้านต้นไม้เพิ่นนี่เก่งขึ้นต้นไม้ <laughs> ย่านแน่แต่มดแดง
เดี๋ยวผมถ่ายกัน
ระวังอันไฟไหม้บ่เบิดก่อหำเด้อ หำขาดบ่มีผู้เอาเด้
ไป ไปเลยไปเลย
ผู้เพิ่นคาบยาอันหามเสาก็เป็นลูกเขยเพิ่นนั่นล่ะเขยใหญ่เพิ่นเขยใหญ่เพิ่น มาจากหมู่หาคือกัน โดยโดยบ่ได้จ้างมีหยังบ่ได้ ใช้เงินจักบาทเลยเพิ่นมาซอย อืม จิตอาสาทั้งเบิดนั่นผู้ใส่แว่นตาคือกันพายกระเป๋าน่ะ มีแต่อ้ายแต่น้องกันนั่นล่ะมีแต่พี่แต่น้อง <laughs> ผู้นี้แต่เก่าก็เป็นเด็กปั๊มนี่ผู้นี้ เพิ่นลาจากปั๊มมาซอยงาน <laughs> สละงานที่น้อยเพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้กันนี่เด้บ้านเพื่อนหลังขึ้น เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่นั่นนกบินแวบๆอยู่นั่น บ้านชิดติดกัน เพิ่นก็เลยมาซอย
เท่าไหร่แล้ว
อะไรอะ
โอ้ยี่สิบนาทีจน
ปิด
ครับตากล้องผู้เมื่อกี้ก็ได้ <laughs> คือได้การนะครับ ยืมยืมไปนับไปเด้อ
จิตอาสาคือกันล่ะครับนี่ก็ได้
ครับผม ครับแบบนี้แหละครับ มาซอยกัน ขอบคุณหลายเด้อครับ เด้อติดตามช่องคนอีสานครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ มีน้ำใจ ช่วยเหลือบริจาคซอยครอบครัวบ่าวปุ๋ยครับ ผม ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม
เนี่ยละเพี้ยนฮักดีฮักชั่วมักเอาเลือดเพี้ยน
จ้า
เนาะ เอาเลยป่ะ
เอาเลยครับ <laughs> อ่าตอนสุดท้ายครับ
เอาสามสี่ครับ
เด้ๆ
เด้ๆครับผมขอบคุณแฟนคลับที่ซอยบ่าวปุ๋ยครับผม ครับ ที่ซอยเพิ่นล่ะครับธรรมดาครับ
แม่นครับ คือผม
เพี้ยนมนุษย์ที่หยังก็เพี้ยน
อืม ผมก็มาซอย
ครับ
แรง ซอยแฮงครับผม
อืมก็ติดธุระอิหยังแหน่นั่นล่ะ
อืม ทีมงานก็ติด ธุระพร้อมครับบ่ได้มา เดี๋ยวมื้อปลุกสร้างครับ เอิ้นมาเบิดล่ะครับ
ครับครับ
ครับเฮ็ดซอยกัน
ขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับที่ส่ง
ครับมีน้ำใจช่วยเหลือครับผม
ครับ มีน้ำใจช่วยเหลือเพิ่นครับ
ขอให้อยู่ดีมีทุกคนครับผม สวัสดีครับ